ปลาเบอร์25
ท่านผบ.ครับวันนี้เป็นโครงการอะไรครับท่านครับ
วันนี้ก็เป็นโครงการตามดำริของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับโดยท่านแม่ทัพภาคที่4นะท่านได้กรุณาสั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่เนี่ยให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้เนี่ยเราได้มาดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสวนมังคุดนะครับซึ่ง ได้รับผลกระทบจากช่วงของโควิดแล้วก็ราคาค่อนข้างตกต่ำส่วนนี้ทางท่านแม่ทัพภาคที่4นะครับก็ท่านให้บูรณาการกับทางทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านธีระนะท่านรองสมพรเนี่ยนะทุกส่วนก็จะช่วยกันกระทรวงพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันนะครับและทุกภาคส่วนวันนี้นี่เป็นการ ขนย้ายมังคุดนะรับซื้อมังคุดแล้วก็ขนย้ายมังคุดจากพื้นที่ของอำเภอหลังสวนนะครับแล้วก็ ไปที่ททบ.5นะครับซึ่งท่านผอ.ททบ.5เนี่ยท่านก็ได้กรุณามีดำริว่าพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันนะช่วยกันจริงๆแล้วในส่วนของฝ่ายทหารเองเนี่ย พอเกิดช่วงวิกฤตของโควิดเนี่ยเราก็ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลสนามการตั้งจุดตรวจหรือว่าการ เพิ่มความเข้มในส่วนของการป้องกันชายแดนนะครับส่วนของป้องกันภัยพิบัติช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆก็ยังคงช่วยเหลืออยู่ในส่วนของเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องผลผลิตทางการเกษตรต่างๆทหารก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยดูแลตามห้วงระยะเวลานะครับ ในส่วนของผลผลิตเนี่ย ที่ได้รับตรงนี้ไปแล้วก็จะไปแจกจ่ายให้กับ กำลังพลครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนเนี่ยเราก็จะไปช่วยทุเลาความเดือดร้อนนะครับก็จะ มีแผนงานช่วยเป็นห่วงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มี พระราชกระแสรับสั่ง จาก ในหลวงนะครับท่านทรง ให้ทรงห่วงใยนะครับให้ ทุกส่วนราชการเนี่ยดูแลพี่น้องประชาชนนะอย่าให้เขาเดือดร้อนนะครับตรงนี้ก็ทำให้ทั้งทางจังหวัด ทางกระทรวงทบวงกรมต่างๆว่าต้องฝ่ายความมั่นคงต้องยื่นมือลงมาช่วยกันดูแลนะครับตามมาตรการ ก็ ประมาณสักกี่โมง 3-4 ทุ่มถึงจะเสร็จใช่ไหม อ๋อถึงจะจัดเสร็จ3-4 ทุ่มถึงจะจัดเสร็จ